เฮียครับแผ่นแท้ มันแพงแผ่นเทียมผมไม่เขินนะครับผมเอาแผ่นเทียมนะครับอ่ะโอเคจัดให้นะครับแต่ความส่วนตัวของเฮียนะเฮียชอบแผ่นเทียมเฮียว่าสีมันสดกว่าแล้วมันสวยกว่านะก็เหมือนอาการเดิมๆเหมือนภาพเดิมๆที่เคยให้ดูนะก็ไม่รู้กันจะเบื่อกันหรือเปล่านะประมาณแบบนี้นะครับเราก็จัดสภาพให้ใหม่หมดทั้งตัวนะครับนะตรงนี้เป็นแผ่นของเฮียทั้งหมดเลยนะครับเป็นของเราทั้งหมดเลยลูกค้าก็ส่งเรือนไมล์มานะครับเขาไปซื้อมือสองมานะครับแต่ข้างในแตกนะครับนะก็ ไม่รู้จะทำยังไงให้เขาไปคุยกับคนที่เขาไปซื้อมาแล้วกันนะครับเขาก็ไม่ทราบว่าเฮียมีขายด้วยนะครับพวก ตัวบังลมด้านในนะเฮียก็จัดทำให้ใหม่หมดนะครับนะตัวนี้เป็นของเราทั้งหมดนะครับนะด้านหลังแท้นะครับฝาหน้าแท้นะครับเพราะฝาหน้ากับฝาหลังมันไม่แพงมันไม่แพงเหมือนตัวบังลมบังลมแม่งก็แพง400กว่าบาทนะตัวสตาร์ทมือฝาหน้าก็400กว่าบาทนะมันแพงนะครับนะแต่ถ้าตัวของ 125R มัน200นิดๆนะมันไม่แพงนะครับก็เราก็เลยจัดหน้าแท้หลังแท้ไปนะครับแผ่นเทียมนะครับเข็มแท้นะครับตรงนี้มันก็จะราคาถูกหน่อยถ้าแผ่นแท้เนี่ยตอนนี้นะเกือบ1,000 บาทนะครับแผ่นแท้ของไมฟ้าเกือบ1,000 บาทนะครับนะก็จัดแผ่นเทียมไปก็เป็นแบบนี้นะครับอ่ะเดี๋ยวเราไปดูไฟกันดีกว่าว่าสวยหรือไม่สวยแค่ไหนด้านหลังเราก็อุดให้เหมือนเดิมแบบนี้นะครับนะแล้วเดี๋ยวฝากติดตามด้วยเหมือนเดิมนะครับถ้าใครยังไม่ได้ติดตามนะครับเดี๋ยวเฮียมีตัว ทำใหม่ขึ้นมานะครับนะจะเปลี่ยนแปลงไปนิดหน่อยนะครับแต่ก็ใช้ลายและเด่นกว่าเดิมแน่นอนอ่ะโอเคเดี๋ยวเราไปดูแสงไฟกันดีกว่า อ่ะมาเราขอจัดแบบมืดๆเลยนะจะได้เห็น สีไฟว่ามันแจ่มแจ้งแค่ไหนเฮ้ยว่าแผ่นแท้แผ่นเทียมนะครับเป็นยังไงนะครับตัวนี้แผ่นเทียมนะครับแสงไฟก็ใช่ย่อยนะน้องชายนะแล้วก็จัดวางเส้นให้เป๊ะนะครับขอบเส้นสีฟ้าก็เท่ากันเสมอมันก็จะสวย นะครับนะเป็นไงน้องชาย นะ อ่ะเป็นแบบนี้นะครับก็เหมือนเดิมทุกอย่างนะน้องชายอ่ะไปต่อจะสตาร์ทให้หน่อยนะ ตัวนี้แปลงฟ้าหัวฉีดนะครับแปลงนะครับมันเป็นของคาบูและแปลงนะครับอ่ะปิดเปิด อ่ะก็ฝากติดตามด้วยนะครับน้องชายตัวใหม่ต่อไป